ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เปลี่ยนค่ายกันนะครับผม มาอยู่ที่ค่าย พี จี นะครับผม กับทุน สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทครับผม ไปดูกันครับ ก็มาเล่นเกม ไคเชนวินนะครับผม ถ้าเกมนี้ก็เห็นเขาแตกกันเยอะนะครับผม ก็เลยอยากมาลองครับผม ทุน สี่ร้อย ครับ ดูดิครับว่าเราจะได้สัก สี่พัน ไหมครับผม หยอกหยอก คงเป็นไปไม่ได้ครับผม ไปครับ ดู จะเบ็ดไปที่ตาละสี่นะครับผม สวยครับ ห่อสี่บาท เจ้าทุนเอาไป เกมนี้มันซื้อ free spin ได้นะครับผม ครับ ลองดูสักหนึ่งตาครับผม เรามาดูครับว่าทุน สี่ร้อย จะ รอดหรือจะร่วงครับผม มันก็จะมี feature ให้เราหมุนนะครับผม แต่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับผมรอบแรกไป อ้าวสามสิบสองบาทมาครับ ประทัดช่องแรก โอ้เงียบ วืด สวยครับ เค มีอะไรไหมโอ้ ไม่คอมโบต่อเนื่องเลยนะครับผม สิบ สวยครับ ขอประทัดช่องสอง ประทัดช่องสอง โอ้โห สวยครับถุง มีอะไรไหม หมด อ้าว free spin ต้องได้แล้วจังหวะนี้ มาบ โอ้โห อ้าว สวยครับ เท่าไหร่ครับ เปิดนี้ โอ้โห ร้อยหกสิบ มันตัวถูกครับผม โอ้ เสียดาย โอ้เอาเรื่องอยู่นะครับ คอมโบไปเรื่อย สวยลูก สวยลูก สวย อื้อหือ ก็แปะนอนมาโหแต่มันเป็นตัวถูกครับผม ร้อยหกสิบเอง แต่ก็ยังดีครับผม ตอนนี้ก็เล่นเป็นเวลา สองโมงห้าสิบเอ็ดนะครับผม ห้าสิบ ถ้ามันคอมโบต่อเนื่องกว่านี้ก็เอาเรื่องครับเกมนี้ ครับ มับ โอ้โห ว่าวแหลกแจกสะบัดครับผม ก็ได้กำไรมาที่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม นะครับ โอ้โห ไม่คอมโบอะไรเลย ลองสักหนึ่งตั้งครับ ไป ถ้าเปิดนี้ได้กำไร ผมก็จะหยุดเลยนะครับผม ก็ไม่โลภครับผม ขอแปะนอนแบบเมื่อกี้ได้ปะ เฮ้ย ว่างี้ไม่ดีครับผม สวยครับ สี่สิบเอ็ด เคช่องสอง สวยครับ โอ้โห ร้อยสามสิบสี่ สวยต่อเนื่องครับ ร้อยห้าสิบสาม โอ้โห เอาแล้วครับ เอาเรื่องอยู่นะ สวยครับ รอบนี้ได้ไปทั้งหมด โอ้โห สองร้อยกว่านะครับผม ยังแต่ยังเหลืออยู่ห้า free spin นะครับผม โอ้โห รอบนี้รอบเดียวก็คุ้มครับ สามร้อยยี่สิบเก้า เอาเรื่อง ขอต่อเนื่องมาลูก หนักๆ สวยครับ มีไหม เคช่องสอง A ช่องแรก โอ้โห โอ้ย Q A หรือ Q อะ สวยครับ K สวยครับ ต่อเนื่องไหมลูก ต่อเนื่องไหมลูก ได้ต่อครับ สวยครับ ประทัดช่องแรกมา ไม่มา โอ้โห เป็นไปได้ เอ้ย ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห วืดไปสามรอบติด ว่าวแหลกแจกสะบัด หายวายวอดครับผม โอ้โห ตอนนี้เราก็มี ก็เอาเรื่องนะครับผม งั้นเราจะเบ็ดไปที่ตาละแปดด้วยครับ จะเก้าร้อยก็ไม่เก้าร้อยนะ ไม่แปดร้อยก็ไม่แปดร้อยนะ อืม เอาเรื่องอยู่นะ มีอะไรต่อไหม ไม่มา ได้ห้าบัตร อืม เอา มีตัวหนักๆไหม โอ้โหสิบเอ็ดบาทโอ้ยเกลือเอ้ย โอ้โหเกลือจริงๆครับผม ขามันยังคล่องอยู่ครับผม ไปอีกหนึ่งรอบไป เปิดนี้ก็พอแล้วครับผมจะได้จะเสียผมก็ พอแล้วผม เราถือว่าเราเอากำไรมาเล่นครับถ้าได้กำไรต่อมันก็ยิ่งดีครับผมคอมโบต่อเนื่องลูกขอแปะนอนเมื่อกี้ ขอหนักๆโอ้โหอะไรวะ บ่งบอกครับว่ารอบนี้ แดก เกลือครับผมดูทรง เนี่ย เฮ้ยน่าเกลียดเลยนะ จะให้เก้าบาทนี่เหรอ โอ้โห จบแล้ว จบแล้วครับผม โอ้โหยี่สิบสองบาท ได้กำไรดีๆไม่เลิก เอา free spin ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ขอเลยครับ ของฟรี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 มีไหมโอ้สวยครับสิบสองบาทของฟรีของฟรี ต้องมีครับต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยหมับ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 โอ้ยต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วครับผม ของฟรีมีในโลกไหมโอ้โห อยากกินเลยกันเนาะ ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยของฟรีอ่ะ โอ้โห ต้องมาแล้วหมับหมับหมับโอ้โหอะไรวะเอ้า free spin ลงมาแล้วครับผม โอ้ยสวยครับ มีตัวที่ห้าไหมห้าไหมโอ้โหมาห้าตัวครับผม ก็โอเคครับรอบนี้ก็เลิกแน่ครับผม ไปครับของฟรีเราจะไม่หมุนนะครับผมไปดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าของฟรีมันจะแจกให้เราหรือเปล่าครับสวยครับมาครับ ขอหนักๆหน่อยลูกเอ้ย แจกอย่างนี้มึงอย่าแจกดีกว่า เอาเอาเรื่อง เอาเรื่องไหมโอ้โหไม่คอมโบต่อเนื่อง เอา ขอหนักๆลูกโอ้โห ประทัดช่องสามสวยครับ มีอะไรไหม เออ ต่อเนื่องไปลูก ต่อเนื่องไปลูก โอ้โห หมด เอาได้อยู่ ของฟรีครับ ต่อเรื่อง ต่อเนื่องมาลูก ต่อเนื่องมา มีไหมเคช่องสามโอ้โห อ้าวมาอีกแล้ว เท่าไหร่ครับตอนนี้มับ สิบบาท โอ้ยคุย <laughs> มึงจะมาเพื่อ โอ้โหพูดแล้วของขึ้นครับผม โอ้โหโหเกิน โอเคผมพอดีกว่าครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ